โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำทางจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับเนาะสามารถกดเข้าไปเติมได้แล้วก็ถ้าใครบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมจะมาวัดใจเลยนะเพราะว่าอีเวนต์บอร์ดเนี่ยหรือว่ากิจกรรมพุ่งทะลวงอธิษฐานดวงจิตเนี่ยสังเกตปัจจุบันเนี่ยผมติดอันดับหกของเซิร์ฟใช่ไหมอ่าผมใช้ผักไป แปดแสนแปดหมื่นสองพัน ใช่ไหมอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาใช้ไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ซึ่งห่างกับผมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ เกือบเกือบประมาณ สามแสน เลยนะครับอันนี้พูดตามตรงเลยแต่ว่าคราวนี้ระยะเวลาเนี่ยเหลืออีกประมาณ สิบสาม นาทีเนี่ยอีเวนต์จะหมดแล้วถูกไหมผมก็เลยรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยผมดองตัวของตรงนี้นะครับอ่าไอตัวผักเนี่ยผมดองมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้สังเกตผมมีอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น แต่ว่าผมมีตัวของไอเทมที่เป็นตัวของเมล็ดขั้นสูงนะหรือว่าพิเศษใช่ไหมแล้วก็เหลืออันนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมจะมาซื้อไอเทม ที่ช่วยเพิ่มในการเก็บเกี่ยวเนี่ยบวกเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการปลูกผักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อไปเนี่ยสังเกตปกติผมเก็บผักจะได้ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสังเกตว่าเราจะบูตทีเดียวปุ๊บขึ้นมาเลยแล้วก็เก็บได้สูงสุด สามสิบ ครั้งนะครับสังเกต แป๊บเดียวนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวเลยคราวนี้เราจะลองมาปั๊มดูแล้วเราจะมาคำนวณว่าเอ๊ะเราจะชนะเขาได้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ๆเขาก็จะมาปั๊มในสิบนาทีสุดท้ายเหมือนกันหรือเปล่าก็ต้องมาลองดูนะครับอันนี้ผมจะเอาโอเค ผมจะให้กินทีละสามก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมอัปเกรดไอตัวช่วยบูสต์ความเร็วนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นอ่าแล้วก็มาใช้ปุ๋ยธรรมดาสามสิบนาทีเห็นไหมมันก็จะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าปุ๋ยระดับสีม่วงอ่ะมันจะ หนึ่งปุ๋ยเท่ากับหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าการเก็บเกี่ยวของผมปัจจุบันอ่ะมันจะเท่ากับสามชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีเนาะเพราะฉะนั้นเราเสียปุ๋ยสีชมพูสามชิ้นแล้วก็เอาปุ๋ยตัวของธรรมดาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างคุ้มกว่าหนึ่งอันนะครับผมก็เลยเก็บของไว้รอเลยนะครับ เก็บของไว้รอเลยครับตอนนี้ นี่เราก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ อ่ามาดูซินะครับถ้าสมมุติเขาดันพลังไปอีกเนี่ยอย่างน้อยผมก็ติดอันดับสองแหละเออนะครับอย่างน้อยก็ก็ได้อันดับสองมา ผมมองว่าถ้าที่สองเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะนะครับถ้าได้ที่สองเนี่ยถือว่าโอเคแต่ว่าที่สองกับที่หนึ่งอ่ะรางวัลมันต่างกันเยอะมากนะนะครับ อ่าเหลืออีกประมาณตอนนี้นะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวเราปลูกผักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับแล้วเราก็จะไป กดผักนะครับอ่าไปใช้ผักตอนนี้ประมาณ สามแสนละ สามแสนสองหมื่น เลยครับเห็นไหม อ่า โอเค อันนี้ ปึ๊บอันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงไป นะครับ อันนี้ทีละอันปึ๊บ ปึ๊บ คือถือว่าโชคร้ายมากนะไอ้นี่เพราะว่าใช้เมล็ดระดับแบบระดับกลางอะแต่แม่งได้ชั่วโมงเดียวนะครับของโคตรกากนะ อ่ะอย่างน้อยเอาไปครับ ปึ๊บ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 แล้วก็กิน กิน กิน กินมันจะมีระดับสูงมาสักอันไหมไอ้เหี้ยเอ้ยระดับกลางหมดเลยอ่ะมีระดับสูงมาหนึ่งอันนะครับโชคดีมา อ่ะสองอันมาโอ้โหเหลือจะเชื่อครับ อ่ะเหลือเมล็ดอีกสามเมล็ดนะ เราเหลือเก็บได้อีกหกครั้งครับ เดี๋ยวมารอลุ้นแล้วก็ไปกด ได้ไหม โอเคได้นะครับ โชคดีไป โอเคไม่ได้แล้วถ้างั้นก็ จัดปุ๋ยธรรมดาไปเลยครับ อันนี้ไปเลย โอเค อ่าลองเอาอันสุดท้ายนะเหลืออีกประมาณสามชิ้นนะครับขอให้ได้ สักโอ้ยโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะก็ตอนนี้คือทุกอย่างทั้งมวลเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมดแล้วนะประมาณ สามแสนสี่หมื่น นะครับระยะเวลาตอนนี้เหลืออีกประมาณเก้านาทีเราต้องไป reset ซึ่งผมอ่ะอยากทำให้เหมือนกับอ่า top top ที่หนึ่งที่เขาเล่น พี วี พี สายเวทนะนะครับก็คือจะรีหาที่มันเป็นตัวของ damage ธรรมดานะครับ damage ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็พลังชีวิตตอนนี้ skill ของผมอ่ะ อ่าได้มาหนึ่งอันแล้วเขาเล่นเป็นโจมตีธรรมดานะครับอุ้ยไอ้เหี้ยพลังชีวิตโอ้โห อย่างพลาด เราต้องเก็บพลังชีวิตสองแล้วก็พลังโจมตีอ่าทั้งหมดอีกสองนะครับโอ้โหแล้วเรากดไปแล้วอ่ะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะ ดูที่หนึ่งเขาหน่อยว่าเขาได้อัปเกรดอะไรต่อหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เราอันดับห้าแล้วจากอันดับหกใช่ไหม อืม โหเราคือเราพลาดจัดเลยครับ ป้องกัน สหาย แต่มันออกบ่อยอยู่นะพลังชีวิตอะ ปกติแม่งออกบ่อยจัดเลยรอบนี้เงียบเหงาเลยนะเธอ อีกประมาณแปดนาทีโอ้โหผมต้องเร่งแล้วอะ หรือไม่ก็กดรัวๆเลยอะ กดมั่วๆเอารัวเลย ป้องกันทั้งหมดสหาย ต้านคลิ โจมตีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูของดีครับอย่างนี้ หวานเลย เนี่ยเราต้องเอาโจมตีทั้งหมดให้ได้ประมาณสองอันเนาะแล้วก็พลังชีวิตอีกสองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองทำตามแบบคนที่เขาแบบไประดับ top หนึ่งของ Guild War แล้วก็ พี วี พี ที่เป็นแบบพวกข้ามเซิร์ฟหลายๆอย่างนะครับที่เขาเล่นเวทแสงนะที่เป็นลด cooldown อ่าก็คือไอตัวรูปปั้นเนี่ยเขาจะเอาเป็นตัว skill อ่าอ่าตัว damage skill หนึ่งเนาะแล้วก็พลังชีวิตสองแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดสองนะครับแล้วก็เซต item เนี่ยนะครับเขาจะเล่นเป็นตัวของฟื้นฟูนะแล้วก็ stun แล้วก็หลบหลีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้พวก Guild War หรือว่าต่อสู้หลายๆอย่างอ่ะมันต้องเจอกับหลายๆคนใช่ไหมซึ่งเราเจอคนแรกปุ๊บเนี่ยพอเราเจอคนที่สองอ่ะถ้าเรามี skill heal อ่ะแล้วเราเน้นฟื้นฟูอ่ะแป๊บเดียวเรากดปุ๊บมันก็เลือดเต็มอะไรประมาณนั้นอ่าก็เลยต้องเน้นแบบว่าเน้นฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ คือตอนแรกผมก็มองข้ามอ่ะนะแต่แบบพอเห็นคนที่แบบโอ้โหเขาเล่นตึงๆมาแล้วก็เลยอยากลองอยากลองแบบอยากลองเล่นตามดูนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเอาเป็น skill ทั้งหมดแล้วนะแต่ว่าโอเค นะครับไม่เป็นไร เราลองลองลองทำตามเซียนดูก่อนนะ แต่ว่าของผมก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนั่นแหละนะครับแต่แค่แบบอ่ะลองทำไว้ไว้ก่อน รอแบบรอเรามีของก่อนนะครับเพราะว่าเวทนี่คือแบบหืม item ไม่มีเลยสายโต้กลับยังพอโอเคนะ แต่ว่าเวทนี่เงียบกริบเลยครับ ป้องกัน เหลืออีกหกนาทีนะโอ้โหใช้ยังไงให้หมดวะเนี่ย เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้เหมือนต้านทานคริปะ เห็นคำว่าต้านทานขึ้นมา damage ต่อบอส โอ้โหแล้วปกติพลังชีวิตแม่งเด้งมาแบบจนขี้เกียจได้อะ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเริ่มกดตอนเหลือห้านาทีสุดท้ายเหมือนกันนี่แหละเหลือห้านาทีแล้วโอเคโจมตีทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาอยู่ถือว่าโอเคต่างกันประมาณหนึ่งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ต่างกันประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้อ่ะทีละประมาณ โอ้พลังชีวิตเก้าสิบโอเคเลยตอนนี้ผมเหลือแค่พลังชีวิตอีกอันเดียวนะครับก็คือพลังโจมตีสองอันแล้วใช่ไหมอ่าโจมตีทั้งหมดโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็พลังชีวิตเหลือพลังชีวิตอีกหนึ่งอัน อ่าสหาย โอ้โชคดีนะอยู่ๆก็ได้มาเลยแต่ว่า status ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ เหลืออีกประมาณ หนึ่งแสนนะตอนนี้เหลืออีกประมาณห้านาทีนะครับ หมดกิจกรรมเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลยว่าเฮ้ยเราจะชนะที่หนึ่งไหมรอบนี้นะเออนะ อุ้ยพลังชีวิตไอ้เหี้ยเอ้ย พลังชีวิตเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้โอ้ my god ระดับ สาม เอส ด้วยฮัลโหลเพื่อนชีวิตเปลี่ยนเลยว่าจะได้ครบแล้วแม่งเอ้ย โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ จะครบและแม่งมือมันลื่นแบบลื่นตลอดเลย โอ้โห หัวจะปวด ป้องกัน โอ้โหป้องกัน ป้องกัน เอส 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 อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ก็ เอ่อรีหาโต้กลับ โอเคอ่าใช้หมดแล้วตอนนี้เหลืออีกประมาณสามนาทีนะสังเกตตอนนี้เราคะแนนเท่าไหร่อันดับสองไอ้เหี้ยเอ้ยห่างกันกระจึงเดียวแม่ง <laughs> เขากดใส่คืนเหมือนกันโอ้โห เอ้ยห่างกันแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อ่าของผมหนึ่งล้านสองแสน อ่าหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเขาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นต่างกันประมาณสามหมื่นถามว่าเยอะไหมผมมองว่าเยอะอยู่นะสามหมื่นก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแสดงว่าผมไม่มีทางชนะเขาแล้วแล้วก็ที่สองเนี่ยถือว่าได้ของโอเคอยู่แล้วกันแล้วก็ที่อ่าที่สามเนี่ยนะครับเขาประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นใช่ไหมต่างกับผมประมาณสองแสนนี่คือแทบไม่มีโอกาสชนะกันแล้วนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นปกติคือผมอ่ะคิดว่าผมอาจจะแซงเขาได้ในช่วงสุดท้ายไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าผมรู้สึกว่าเอ้ยยังไงผมก็ติดที่สองอ่ะ ผมน่าจะมาดูก่อนนะ เออ เพราะว่าที่สองที่สามของไม่ค่อยห่างกันมาก สังเกตไอตัวคำสั่งขี่ทะยานหกกับห้านะนะครับ ไอเทมเนี่ย ต่างกันแค่กระจึงหนึ่งจริงๆ แต่ที่สองกับที่หนึ่งเนี่ยห่างกันสี่ชิ้น ผมกะว่าเอออย่างน้อยเอาแม่ง เอาแม่งให้ได้สี่ชิ้น แต่แบบโอเคไม่เป็นไรครับ รอบนี้ก็ยังถือว่าดี แล้วก็ปัจจุบันผมมีคำสั่งขี่ทะยานประมาณเจ็ดชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีบุญได้ขี่ดาบสักทีแล้ว <laughs> มีบุญได้ขี่ดาบ เพราะว่าสำหรับผมอ่ะ ผมมองว่าดาบอ่ะ เราต้องเก็บไอเทมตัวเนี้ยนะครับ ไว้ลงด่าน dungeon ตอนใช้คู่กับธนูด้วย เพราะว่า สังเกตอัตรา critical น่ะจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ซึ่งมันทับซ้อนได้ประมาณอัตรา cri ยี่สิบ crit damage หนึ่งร้อย แสดงว่าเราต้อง boost อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาที ทุกๆวินาทีเนี่ยเราจะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไง อ่า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับยังไงซะมันต้องเอามาลง dungeon ตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นดันที่เราไม่จำเป็นต้องไปไล่ตีกับมอนเลย ก็คือ สามสิบ วิคุณต้องตีมันให้ตาย เพราะฉะนั้นใช้กับดันนี้ได้ ดันนี้ก็เกิน สามสิบ วินะครับ อันนี้ก็เกิน อันนี้ก็เกิน แต่ว่า สอง อันเนี้ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อันเนี้ยแป๊บๆเราตาย อันนี้แป๊บๆเราตาย สัตว์ขี่ที่เหมาะคือพระจันทร์กับพวก burst damage ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็เป็นอมตะ อันเนี้ยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบ ซึ่งเซิร์ฟจีนก็ตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครผ่าน ยี่สิบ แล้วเหมือนผมเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวดาบเนี่ยใช้ลงดันได้ทุกดันเลยนะครับ รวมถึงบอสด้วยนะ อ่า รวมถึงบอสทุกบอสเลยนั่นเองนะครับ แต่คุณต้องยืนให้ได้แค่นั้นเอง แต่เรื่อง พี วี พี อ่ะนะครับ ต้องบอกก่อนเรื่อง พี วี พี เนี่ย dungeon ตัวเนี้ย กับตัว พี วี พี เนี่ย ผมมองว่าไอเทมสัตว์ขี่ที่โกงสุดในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นพระจันทร์แหละ อ่า หลักๆก็ส่วนตัวก็เรียกได้ว่าโอเคครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เขาแจกของมาแล้ว เราไม่สามารถทลายชนะที่หนึ่งได้ แต่ว่าเราได้ที่สองมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไร <laughs> แม่งเอ้ยนะครับ อู้พลาดนิดเดียวนะ โอ้โห ถ้าสมมุติผมรู้ว่าอย่างน้อยผมได้ที่สองอ่ะ ผมจะเก็บอีกประมาณ สองแสน ได้เลยนะ เออ ผมกะว่ายังไงกูก็ใส่สุดเอาที่หนึ่งแล้ววะ แต่แบบโอเคพลาดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าน่าจะมาดูสักเล็กน้อยละกัน เผื่อใครแบบเฮ้ยจะพลาดไม่พลาดเนี่ย แนะนำว่ามาดูก่อนเหมือนผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราได้ status ของนักเวทมาเกือบเกือบครบแล้วกันนะครับ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับ แซงผมได้เมื่อกี้มาเม้นหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ย เกือบไปแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ